ขอคุยเรื่องปัญหาระดับชาติได้ไหมคะ กลิ่นปากที่เหม็นนี่ปัญหาระดับชาตินะคุณบอกก่อนนะ หรือฟันเหลือง หรือมีแต่คราบหินปูน เสียวฟัน หรือแม้แต่รากฟันอักเสบ มันเป็นเรื่องที่กวนใจมากๆหนูแหม่มขอแนะนำจัดด่วนเลยนะคะ นี่คือยาสีฟัน Wonder Smile ค่ะ นี่คือยาสีฟันที่หมอฟันแนะนำ หนูแหม่มกับบ๊อบบี้เนี่ยเริ่มใช้มาสักพักแล้ว แล้วบอกเลยว่าชอบ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ตรงที่หลังจากที่ใช้ปุ๊บ กลิ่นปากที่เหม็นเนี่ยหายไปตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้เลย เวลาคุณใช้นะ ขอให้คุณบีบออกมาเท่ากับเมล็ดข้าวโพดเท่านั้นเอง แค่นี้แค่นี้เอง อันนี้แทบจะไม่ใช่ยาสีฟันแล้วนะคะ เขาคือหมอฟันประจำบ้านเรา หมอฟันส่วนตัวของเราว่างั้นเถอะ อย่างนี้เวลาคุณใช้นะสำหรับคนที่ปากเหม็นหายค่ะ คราบหินปูนเหรอหายค่ะ แล้วสำหรับคนที่ฟันเหลือง ฟันคุณจะขาวขึ้นตามลำดับ ไม่เหลืองอีกเลย โปรนี้ถ้าคุณพลาดแล้วคุณจะเสียใจมากๆเลย ซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ รีบซื้อรีบจัดด่วนห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าถ้าพลาดแล้วเนี่ยเขาปรับราคาแล้วคุณจะเสียดาย 1 แถม 1 ด่วนเลยค่ะ นวมลองใช้มาหมดไปหลอดแรก นวม mark ไว้เลยว่าครั้งแรกที่เราใช้เนี่ยสีฟันของเราเหลืองในระดับไหน พอใช้ไปหมดหลอดแรกแล้วเนี่ยฟันเราขาวขึ้นตามลำดับ หนูแหม่มกับบ๊อบบี้บอกเลยว่าว้าวมาก บอกคุณผู้ชมตรงนี้ กินกาแฟทุกวันนะคะ เราสองคนฟันยังขาวขึ้นได้ขนาดนี้ และตอนนี้ทุกคนไปไหนมาไหนต้องใส่แมสใช่ไหมคะ เวลาใส่แมสทั้งวันกลิ่นปากเป็นไงคะ คุณคะไม่อยากจะพูดเลยยาสีฟัน Wonder Smile เอาอยู่ค่ะ ปกตินะคะหนวมจะเป็นคนที่มีหินปูนค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าการกินอาหารของเราการดูแลของเราหนวมจะขูดหินปูนเนี่ยบ่อยมาก แต่ตั้งแต่ใช้ยาสีฟัน Wonder Smile แล้ว ลดการขัดหินปูนลงได้เยอะมากค่ะ ถ้าไม่ดีจริงนะคะหนูแหม่มแล้วก็สามีไม่กล้ามาบอกต่อแบบนี้แน่นอนหนูแหม่มและสามีการันตีเลยค่ะ